เปิดปมในใจ 17 ปีของอาร์ต พศุตม์ หลังโดนเพื่อนดาราแทงข้างหลัง ขยันแล้วก็ตั้งใจทำงานมากๆสำหรับอาร์ต พศุตม์ บานแย้ม ปัจจุบันนอกจากเป็นนักแสดงมืออาชีพแล้ว ยังเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆ ขายน้ำพริกและก็หมูกรอบ ล่าสุดนั้นหนุ่มกล้ามแน่นอาร์ต พศุตม์ เปิดใจรายการ Woody Interview เผยหมดเปลือกครั้งแรก ปมในใจที่เก็บไว้นานถึง 17 ปี ถูกเพื่อนในวงการแทงข้างหลัง อาร์ตเผยว่ามีเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันคนหนึ่งมาถามตอนนั้นผมมีละคร2เรื่องซิทคอม1เรื่อง ปรากฏว่าเขาเอาคำพูดเราไปบอกคนดูแลศิลปินว่าผมไปอวดงาน สุดท้ายก็มีคนโทรมาด่า ผมก็บอกว่าไม่มี ไม่ได้บอกใครเลย สุดท้ายก็อ๋อ ทีหลังมีคนนี้มาถาม ผมเป็นประเภทที่ถ้าเอ๊ะแล้วต้องจับให้ได้ ก็เลยปล่อยข่าวคนนี้คนนึง ทางนี้ทางนึง จนไปถึงหูผู้ใหญ่ ผมก็เลยรู้ว่าเขาไม่ใช่เพื่อน แล้วก็แทงผม และมันก็มีเรื่องราวแย่ๆมาสักพัก ซึ่งคำตอบสุดท้ายของเขาก็คือว่า ถ้าไม่มีผม เขาจะได้เป็นพระเอกแทนผม